สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวสวนทุกท่านครับ วันนี้สวนธนสิริ จะพาทุกท่านมาติดตามผล การปลูกกระเจียวหวานครับ หลังจากที่เรา ได้นำ กระเจียวหวานที่สั่งซื้อทางออนไลน์ครับ มาปลูกลงดินไว้ เวลาผ่านไป ประมาณสองเดือนครับ ต้นกระเจียวหวานของเราก็แตกหน่อขึ้นมาเจริญเติบโต ความสูงก็ประมาณ หนึ่งฟุตกว่าๆครับ ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวครับ ในสวนแห่งนี้ เป็นสวนผักหวานป่า ต่อไปก็จะมี กระเจียวหวานไว้ด้วยครับ สวนผักหวานป่าธนสิริครับ ที่พี่น้องเคยติดตามในคลิปก่อนๆ ในสวนนี้เราก็ เอากระเจียวหวานมาปลูกครับ แตกหน่อเจริญเติบโตได้ดีมากครับ ถ้าหากว่า กระเจียวหวานของเรา ออกดอกให้ดอกแล้วเราจะมา อัปเดตกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวนธนสิรินะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในการทำสวน สวัสดีครับ